เลิกแฟนสาวแล้ว ยอมรับแมนๆว่า hurt ไม่น้อยสำหรับพระเอกหนุ่มฮอตไบร์ท นรภัทรสารภาพจบความสัมพันธ์มิ้นท์แฟนสาวนอกวงการเรียบร้อยแล้ว หลังเปิดตัวคบหาดูใจกันมาพักใหญ่ ซึ่งเจ้าตัวเปิดใจเล่าผ่านรายการวันบันเทิงทอล์กทางช่องยูทูบวันบันเทิงถึงสาเหตุเลิกราเปลี่ยนสถานะเป็นแค่พี่ชายที่แสนดี โดยไบร์ทเผยว่า เรื่องหัวใจโบแล้ว ตอนนี้ไม่ได้ว่ามันไม่ดีนะเป็นการจบลงที่ดีผมเคยเล่าครั้งที่แล้วว่า ผมไม่เคยเจอคนที่เข้าใจผมเลยเจอคนที่รักผมตลอดแต่ผมไม่เคยเจอคนที่เข้าใจผมเลยตอนนี้ผมเจอแล้ว แต่มันไม่พอ สิ่งที่ผมว่ามันดีมากๆแล้ว เรื่องความสัมพันธ์แต่มันก็มีเรื่องอื่น ที่ผมคิดว่ามันไม่ได้เรารู้สึกว่า พอเราโตมาความรักก็คือความรักเป็นสิ่งที่สวยงามมากเมื่อไหร่ที่เรารักใครแล้ว เรารู้สึกว่า เราไม่อยากเลิกรักเขาเรายังรักเขาต่อไปเรายังพร้อมจะ support เขาในทุกเรื่องแค่เราไม่ครอบครองเขาเท่านั้นเอง ใช้สถานะเราก็ยังเป็นพี่ชายที่แสนดีถึงเราไม่ได้เป็นแฟนกันแล้ว สถานะความสัมพันธ์ เราจบลงแล้ว แต่ความรักจริงๆที่เรียกว่ารักมันยังคงอยู่ยังเป็นพี่ชายที่แสนดีให้แน่นอน ตอนเปิดตัวมีผลกระทบหลายคนไปโฟกัส เขาจริงๆมันก็มีนะเยอะเลยแหละถามว่าเรื่องงานมีกระทบไหมก็นิดหนึ่งส่วนเรื่องอื่นๆ กระทบไหมมุมมองคนอื่น ที่มองผมก็กระทบแต่ตอนนั้นผมรู้สึกว่าผมคุ้มค่าที่จะแลกมัน เพราะว่าผมต้องการคนมาดูแลจิตใจผมแบบสุดๆ เพราะผมรู้สึกหว่าเวสุดๆ ทั้งๆที่เราดังมาก แต่เรารู้สึกหว่าเวมากๆ และเขาก็มาทำให้เราไม่รู้สึกเดียวดายเราดีขึ้นมาก เพราะเขาเลยนะเขาสอนอะไร เราเยอะเหมือนกันถึงเขาจะเด็กกว่าเราเยอะแต่พอวันหนึ่งมันจบไปก็จบไปแต่มันเป็นการจบที่สวยงามมากสำหรับผมนะ สำหรับช่วงวัยความคิดมีผลต่อการตัดสินใจไหมมีครับคนละเจนในเรื่องความคิดก็คนละเรื่องเลยครับถามว่าทรงแบบอย่างไปเลิกกับสาวฮัทไหมก็ hurt นะมันก็เสียใจนะผมไม่ได้บอกว่าไม่เสียใจนะตอนเล่าผมยังโอ้โออยู่เลยแผลสดไหมก็ไม่นานมากก่อนผมไปไทเปอาทิตย์หนึ่ง ส่วนพร้อมจะเริ่มใหม่หรือยังไม่คาดหวังดีกว่า เพราะว่าเวลาผมเป็นอย่างนี้ก็จะพูดทุกรอบว่า ผมจะไม่มีใครอีกแล้ว จะโสดตลอดชีวิต ไม่คบใครอีกแล้วสุดท้ายยอผ่านมาสองเดือนมีแฟนครั้งนี้ผมจะไม่พูดอะไรทั้งนั้น และผมก็ทำงานดีกว่าชิละละเพราะตอนนี้ผมก็มีซีรีส์รออยู่เรื่องหนึ่งละครรออยู่เรื่องหนึ่งผมไม่มีเวลาคิดเรื่องพวกนี้หรอกถ้าใครเข้ามาก็เข้ามาทำความรู้จักกันถ้าบังเอิญถูกใจเดี๋ยวมันก็ใช่เองแต่ผมไม่ไปวิ่งไล่หาความรักแล้วผมเหนื่อย